ท่านเคยได้ยินคำว่า สีเจ็บกับสีจืดไหมคะ สงสัยหรือไม่คะว่าสีเจ็บกับสีจืดคืออะไร และต่างกันอย่างไร ในหัวข้อนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันค่ะ สีเจ็บและสีจืดจะเป็นเรื่องของการปรับค่า saturation โดยสีเจ็บคือสีที่มีการปรับ saturation หรือความอิ่มตัวสูง high saturation เวลามองจะให้ความรู้สึกเหมือนสีพุ่งออกมา หากมองนานๆ จะรู้สึกแสบตา ส่วนสีจืดคือสีที่มี saturation หรือความอิ่มตัวต่ำ low saturation สีจึงมีความนวล ให้ความรู้สึกอ่อนโยน ละมุนละไม ดูแล้วรู้สึกสบายตา สามารถมองนานๆได้ เพื่อให้ทุกท่านสามารถเห็นภาพและความต่างชัดเจนขึ้น เราจะทำการปรับ saturation โดยใช้เว็บไซต์ canva.com ถ้าเราต้องการสีเจ็บให้คลิกที่จุดวงกลมใหญ่ค้างไว้ แล้วเลื่อนจากในออกมานอก สังเกตว่าสีจะมีความสดมาก ให้ความรู้สึกแรงออกมา แต่ถ้าต้องการทำให้สีอ่อนลง ลดความแรงของสี หรือทำให้สีจืด สามารถทำได้โดยลด saturation ด้วยการเลื่อนจุดวงกลมจากข้างนอกเข้ามาจุดศูนย์กลาง เพียงเท่านี้ก็จะรู้สึกว่าสีมีความนวลมากยิ่งขึ้น ซึ่งนี่ก็คือความต่างระหว่างสีเจ็บกับสีจืด ทั้งนี้ในเรื่องของการใช้สี หากเราทำโฆษณาสินค้าขึ้นมา1ชิ้น ใช้สำหรับประชาสัมพันธ์ในบริเวณชุมชน และต้องการให้ผู้คนที่เดินผ่านไปมาสนใจโฆษณาของเรา ให้เลือกใช้สีเจ็บ เพราะจะช่วยดึงดูดความสนใจ อย่างเช่นภาพตัวอย่างที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ จะเห็นความสดและพุ่งออกมาของสี ซึ่งทำให้เกิดความรู้สึกน่าสนใจ หรือในทางกลับกัน ถ้าเราทำโฆษณาที่ต้องการให้ผู้คนหยุดชมนานๆ ควรเลือกใช้สีจืด หรือสีที่อ่อนลง เพื่อทำให้เกิดความสบายตา ซึ่งถ้าหากเราลองใช้โปรแกรม Color ของบริษัท Adobe ดึงสีจากทั้งสองรูปออกมาเป็น Color Palette จะเห็นว่าใช้แนวสีแดงกับสีฟ้าเหมือนกัน แต่รูปซ้ายจะเป็นสีที่มี saturation สูง ดูแล้วแรง ส่วนรูปขวาจะเป็นสีที่มี saturation ต่ำ ทำให้สีค่อนข้างอ่อน ดูสบายตา เพราะฉะนั้นการเลือกใช้สีขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ว่าท่านต้องการใช้ทำอะไร ยกตัวอย่าง เราสร้างกราฟขึ้นมา1กราฟ เพื่อใช้สำหรับนำเสนอข้อมูล ถ้าเลือกใช้สีเจ็บมากเกินไป จะทำให้มองแล้วรู้สึกลายตา ทำให้ไม่ได้สื่อถึงสิ่งที่ต้องการนำเสนอ อย่างเช่นรูปด้านซ้ายที่ใช้ทั้งสีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว ซึ่งเป็นสีแรงทั้งหมด อาจทำให้คนรับสารเกิดความสับสนได้ว่าต้องการเน้นกราฟใด แต่ถ้าดูที่รูปด้านขวา จะเห็นว่ากราฟมีสีแรงอยู่สีเดียว คือสีฟ้า ทำให้ทราบชัดเจนว่าต้องการเน้นที่กราฟสีฟ้า ไม่ใช่สีเทา ตอนนี้ทุกท่านได้ทราบคำตอบแล้วนะคะ ว่าสีเจ็บกับสีจืดคืออะไร มีความแตกต่างกันอย่างไร และควรเลือกใช้อย่างไรเพื่อให้เหมาะสมกับงาน คราวนี้ก็จะได้เลือกใช้ให้เหมาะสมลงตัวกับงานของท่านค่ะ